สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ป้าเอียดจะพามาตำเงาะเชื่อมหรือว่าเงาะลอยแก้วนะคะ ช่วงนี้เงาะเยอะก็เลยทำเงาะตามไปดูเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำให้เดือด ประมาณ1 ลิตร แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล1 กิโลกรัม แล้วก็ตามด้วยใบเตยใส่เพิ่มความหอมให้น้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็ตั้งทิ้งนะไว้ให้น้ำเดือด เอาที่ไปเฮ็ดแกะ เอาแต่เนื้อประมาณ2 กิโลกรัม น้ำเดือดแล้วพร้อม เอาไปใส่ได้ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา เพื่อความเข้มข้นของน้ำเชื่อมนะคะ ตักเงาะใส่เลย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ5 นาที พร้อมตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลย ขั้นตอนการตำก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนกินเงาะเชื่อมหรือเงาะลอยแก้วกับปลาเย็ดนะคะ ช่วงนี้ปลาเย็ดว่างก็เลยทำเงาะ ไว้กิน แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปะเยียดและนายหัวยาได้ทำคลิปต่อต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ